สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูตู่นะ ในวิชาสุขศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนนะคะ ในเรื่องของการป้องกันโรคติดต่อที่เราเรียนไปแล้วมีทั้งหมดนะคะ 5 โรคเลยก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ โรคตาแดง โรคไข้เลือดออก โรคหัด และโรคอีสุกอีใส อ่ะครูตู่จะมาอธิบายแต่ละโรคให้ฟังอีกครั้งหนึ่งทบทวนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะ แบบทำแบบทดสอบกันนะคะ แบบทดสอบของเรามี 10 ข้อนะคะนักเรียนอ้าวเรามาเริ่มกันที่โรคไข้หวัดใหญ่ค่ะโรคไข้หวัดใหญ่ก็เกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่นะคะนักเรียนติดต่อกันได้โดยการไอจามรดกันนะคะ ผู้ป่วยก็จะมีไข้สูงปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อค่ะ ซึ่งหากมีอาการ แบบนี้ก็ควรจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อแพร่ไปสู่ผู้อื่นนะคะ แล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารด้วยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยป้องกันโรคไข้หวัด ใหญ่ได้นะคะ อ้าว ต่อไปโรคตาแดงค่ะ โรคตาแดงก็เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ ติดต่อจากการใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะคะนะสิ่งของร่วมกับผู้ป่วย อาการของโรคก็คือตาแดง ปวดตา มีขี้ตามากเลย ไม่สู้แสงแดดค่ะ วิธีป้องกันก็คือ นะคะทำได้โดยไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยที่เป็นตาแดงนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือไม่ใช้นะคะผ้าสกปรกขยี้ตาหรือว่ามือของตัวเองขยี้ตาค่ะนักเรียนต่อไป โรคไข้เลือดออกโรคไข้เลือดออกก็เกิดจากเชื้อไวรัสเช่นเดียวค่ะ โดยมียุงลายเป็นพาหนะของโรคนะคะ ผู้ป่วยก็จะมีไข้สูงเลย ปวดศีรษะมีจุดแดงๆเล็กๆขึ้นที่ตัวนะคะ เราต้อง มีวิธีป้องกันก็คือเราต้องกำจัดการแพร่กระจายของยุงลายนะคะ โดยช่วยการป้องกันนะคะไม่ให้ยุงลายเนี่ยเขาเกิดยุงลายเกิดที่ไหนคะนักเรียน เกิดตามน้ำค่ะน้ำที่มันขังนะคะ เราก็ ที่เราเรียนรู้ไปแล้วก็ต้องคว่ำน้ำนะคะ ที่มันอยู่ในที่ขังๆนะคะนักเรียน ต่อไปโรคหัดโรคหัดก็คือเกิดจากเชื้อไวรัสที่ติดต่อจากการสัมผัสน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วยนั่นเอง อาการของโรคก็คือมีไข้สูง มีจุดขาวเล็กๆขึ้นในปากและมีผื่นนูนๆแดงตามตัวนะคะ เราจะป้องกันได้ยังไง เราก็จะมีวิธีป้องกันโดยไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปโรคอีสุกอีใสนะคะ ก็คือนะคะโรคนี้ก็เกิดจากเชื้อไวรัสเช่นเดียวกันนะคะนักเรียนติดต่อได้การ การไอการจามรดกันนะคะ ผู้ป่วยก็จะมีอาการไข้สูง มีตุ่มนะคะ มีน้ำใสๆ และก็มีหนองด้วยนะคะ ขึ้นตามตัวเลย วิธีป้องกันของเราก็คือไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยนะคะ อ้าว เสร็จแล้ววันนี้อธิบายเรียบร้อย มาดูกันว่าโจทย์ของข้อ 1 ว่าอย่างไรนะคะ โจทย์ของข้อ 1 ก็คือนะคะ ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับโรคติดต่อได้ถูกต้อง 1. โรคติดต่อสามารถติดต่อจากคนไปสู่คนเท่านั้น 2. โรคติดต่อสามารถติดต่อจากสัตว์ไปสู่คนได้ 3. โรคติดต่อได้เฉพาะกับสัตว์ 4. โรคติดต่อได้เฉพาะกับคนครูตู่คิดว่านักเรียนสามารถตอบได้ไป ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 ก็คือการกระทำในข้อใดทำให้ติดเชื้อโรคไข้หวัดใหญ่ได้มากที่สุดนะคะ 1. นอนห้องเดียวกับผู้ป่วย 2. ขึ้นรถคันเดียวกับผู้ป่วย 3. ซื้ออาหารร้านเดียวกับผู้ป่วย หรือว่า 4. เรียนโรงเรียนเดียวกับผู้ป่วย น่าจะเสร็จแล้วนะ ไปต่อข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 ถามว่านะคะ การป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ที่ถูกต้องควรปฏิบัติอย่างไร 1. เลิกคบเพื่อนที่ป่วย 2. รับประทานอาหารมากๆนะคะ 3. ออกกำลังกายอย่างหนักทุกวัน หรือว่าข้อ 4 ห่มผ้าหนาๆเมื่ออากาศหนาว ไปต่อแล้วไม่รอแล้วนะคะ ข้อ 4 นะคะ ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับโรคอีสุกอีใสได้ถูกต้อง 1. เป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาหาย หรือว่าข้อ 2 ติดต่อจากแม่สู่ทารกในครรภ์ได้ ข้อ 3 เมื่อเคยเป็นแล้วจะต้องเป็นทุกปี ข้อ 4 สามารถเป็นได้เฉพาะวัยเด็กเท่านั้น ต่อไปข้อ 5 แล้วนะคะนักเรียน ข้อ 5 ก็คือการปฏิบัติตนในข้อใดช่วยป้องกันโรคอีสุกอีใสได้ดีที่สุด 1. ล้างมือทุกครั้งหลังจากสัมผัสผู้ป่วย 2. ปิดปากทุกครั้งเมื่อพูดกับผู้ป่วย 3. ฉีดวัคซีนป้องกันโรค หรือว่าข้อ 4 ดื่มนมสดทุกวัน ไปต่อไม่รอแล้วนะข้อ 6 ข้อ 6 ถามว่าข้อใดบ่งบอกถึงลักษณะอาการของโรคหัด 1. แก้มบวม 2. อาเจียนตลอดเวลา 3. มีผื่นคัน มีผื่นขึ้นตามร่างกาย 4. มีตุ่มแดงข้างในมีน้ำใสๆขึ้นที่บริเวณหน้า ข้อ 7 แล้วนะนักเรียน ข้อใดเป็นวิธีการป้องกันโรคหัดได้ถูกต้อง 1. ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วย 2. พูดคุยกับผู้ป่วยเท่าที่จำเป็น 3. รับประทานวิตามินเป็นประจำ 4. เมื่อหายดีแล้วไปฉีดวัคซีนเพื่อไม่ให้เป็นอีก ต่อไปข้อ 8 แล้วนะคะนักเรียน ข้อ 8 ถามว่า ถ้าเพื่อนสนิทเป็นโรคตาแดงนักเรียนควรจะปฏิบัติตนตามข้อใด 1. ให้เพื่อนสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง 2. ไม่ไปโรงเรียนเพราะกลัวติดโรค หรือว่าข้อ 3 ไม่พูดกับเพื่อนจนกว่าจะหาย หรือว่าข้อ 4 ไม่ใช้สิ่งของร่วมกันกับเพื่อน ต่อไปข้อ 9 แล้วนะ ข้อ 9 ถามว่าข้อใดช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกนะคะ 1. แปรงฟันให้สะอาดทุกวัน 2. ปิดปากและจมูกขณะไอหรือจาม หรือว่าข้อ 3 ไม่รับประทานอาหารที่เหนียวมาก ข้อ 4 ทำลายแหล่งน้ำขังในบริเวณบ้านโรงเรียนและชุมชน ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ 10 ค่ะ ข้อ 10 ถามว่าการไม่เป็นโรคติดต่อนะคะ ส่งผลต่อนักเรียนอย่างไร 1. นะคะ สร้างความภูมิใจให้กับครอบครัว หรือว่าข้อ 2 นะคะ ผลการเรียนดีขึ้นกว่าเดิม ข้อ 3 สุขภาพร่างกายแข็งแรง หรือว่าข้อ 4 เป็นที่รักของเพื่อนๆวันนี้นะคะ วันนี้ครูตู่ก็จบนะคะ จบการอ่านแบบทดสอบให้นักเรียนฟัง ครูตู่คิดว่านักเรียนน่าจะทำแบบทดสอบได้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ